สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอด ไปดูวิธีการถอดเปลี่ยนตัวประคองโซ่ราวลิ้นตัวบนหรือว่าไม้ไอติมนะครับของ Yamaha สปาร์ค Z สปาร์ค X นะครับ Spark อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Spark Nano x1 ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คเฟือง ราวลิ้นนะครับที่ข้อเหวี่ยงนะครับว่าเฟืองราวลิ้นของรถคันนี้ที่มีปัญหาเร่งไม่ขึ้นเนี่ยนะครับเขาได้ทำการถอดนะครับ ข้อเหวี่ยงออกไปแล้วไปทำการอัดเปลี่ยนก้านมาเนี่ยนะครับ เขาได้ทำการปรับตั้งมาร์คเฟืองโซ่ราวลิ้นตรงตำแหน่งหรือไม่นะครับรวมไปจนถึงนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่มีระบบสตาร์ทมือนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ ชุดลูกปืน one way start นะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถอดออกก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่านนะครับอันดับแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคลายน็อตเบอร์แปดนะครับหกเจ็ดแปดตัวนี่แหละครับพี่น้องนะครับถอดออกมาแล้วก็ยกแข้งออกมาน้ำมันไหลโจ้กออกแบบนี้นะครับในการที่น้ำมันไหลโจ้กออกแบบนี้ท่านท่านเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านต้องนะครับมีถาดมารองด้วยเด้อบอสั้นกะเปื้อนเปื้อเปื้อนนะครับหกเลอะเทอะเด้อนะครับ เอานะครับถ้าใครมีศิลปะเออบอแมนศิลปะเด้อพี่น้องนะครับถอดออกประเก็นก็จะไม่ขาดโดยเฉพาะถ้าเป็นของแท้ก็จะไม่ขาดแต่ถ้าเป็นของเทียมผมว่าบ่เหลือครับพี่น้อง <laughs> นะครับเอาเบิ่งว่าผมสิมีศิลป์บ่พี่น้องถอดอ่าแข้งคัดออกอ่าถอดแข้งจานไฟออกประเก็นจะขาดบ่เนี่ยนะครับ เอาฟุกอีดีครับพี่น้องเออถือว่าเจ้าของมีศิลป์เติบอยู่เด้นี่พี่น้องนะครับถอดออกประเก็นบ่ขาด <laughs> นะครับเอาที่มันไม่ขาดก็เพราะว่าน้องๆอาจจะเป็นร้านที่เขาทำมาก่อนหน้านี้แหละนะครับเขาเพิ่งทำการเปลี่ยนมานะครับประเก็นใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆประเก็นพวกนี้ถ้าเป็นประเก็นของเทียมบางยี่ห้อเนี่ยถ้าเราขันน็อตบีบเข้าไปปั๊บประเก็นมันจะแตกนะครับส่วนมากก็ต้องได้ทำการเปลี่ยนทุกครั้งแหละนะครับเอานะครับตรงนี้นะครับมีน็อตดูดสามตัวนะครับสำหรับล้อแม่เหล็กจานไฟในตระกูลสปีดสปาร์คนะครับ จะใช้ตัวดูดจานจานไฟตัวเดียวกันเลยนะครับกับของ Exciter อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้เป็น x1 นะครับหนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับตรงนี้ก็เป็นชุดกลไกนะครับกดคลัตช์เหมือนกันกับอ่า Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับในตระกูล Yamaha กลไกกดคลัตช์จะเป็นแบบนี้เลยในรถสี่จังหวะนะครับวางในตำแหน่งเดียวกันทุกรุ่นนะครับก่อนที่เราจะไปทำการดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมานั่นเด้อนั่นเด้อพี่น้องนะครับก็อย่าลืมคลายเพลาอ่าคลายน็อตเบอร์สิบเจ็ดตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากคลายน็อตเบอร์สิบเจ็ดก็เอาตัวดูดจานไฟของเรามาขันเข้าแบบนี้นะครับนี่ตัวดูดจานไฟเป็นตัวแบบนี้ครับ อ่า ดี ไอ วาย ขึ้นมางาน handmade สร้างมือนี่แหละครับพี่น้องนะครับสร้างเองมวยเงินสืบพันดอกนะครับ ตัวหนึ่งมันแพงนะครับ เอามาเบิ่งว่านะครับ ถ้าเราใช้ตัวดูดที่เรา handmade ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับ ดูดที่เดียวนี่มันจะฟงดงออกบ่พี่น้องนะครับ เอาจัดไปพี่น้องนะครับ ดูดให้เห็นดูดให้เบิ่งครับพี่น้องสร้างเองก็ใช้งานได้นั่นเห็นว่าเอาตกว่ามันแตกหรือพี่น้องนะครับ จานไฟ <laughs> นะครับ มันฟงออกมาทีเดียวเลยนะครับ มันจะกระเด็นออกมาทีเดียวเลยแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันไม่แน่นมากนะครับ ทุกท่านมันไม่แน่นมากนะนี่นะครับสำหรับรถสตาร์ทมือชุด one way start จะขันยึดติดกันกับล้อแม่เหล็กจานไฟอย่างที่เพื่อนๆเห็นมีน็อตสามตัวนะ เราถอดเฟืองสตาร์ทตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ออกนะครับ สิ่งที่เราเห็นน็อตสองตัวเลี่ยมๆเงาๆนั้นเขาเพิ่งเปลี่ยนมาก็คือตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนนั่นเองนะครับ ทุกท่านนี่นะครับน็อตสองตัวทางนี้นะครับหกเหลี่ยมนะครับ ส่วน เรานะครับก็จะมาทำการวัดสายตากันที่เพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้พี่น้องเห็นร่องริมบอนะครับร่องริมนะครับมันตรงกันกับฟันเฟืองโซ่ราวลิ้นหรือเปล่านะครับ ให้ทำการตรวจเช็คด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอดอัดก้านถอดเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ ให้เช็คก่อนนะครับว่า ร่องริมมันตรงกันกับฟันเฟืองหรือว่าร่องริม นะครับ มันตรงกันกับร่องฟันเฟืองนะครับ ให้เช็คให้เล็งก่อนนะครับ แต่เท่าที่พาเพื่อนๆส่องดูนี้นะครับ ในมุมมองส่วนตัวผมว่าร่องริมมันเยื้องมาทางด้านหลังฟันเฟืองมันเยื้องไปทางด้านหน้าของตัวรถนะครับอ่ามันอาจจะเยื้องนิดนึงก็ถือว่าโอเคอยู่อยู่ในระดับนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เฟืองราวลิ้นของเรานะครับ ไอ้แง่งไอ้แควตรงกลางเนี่ยไอ้แง่งไอ้แควตรงกลางเนี่ยแง่งที่มันไปเกี่ยวกันกับ อ่า แคมเนี่ยนะครับ ให้ดูดีๆด้วยนะครับสำหรับรถยามาฮ่าไม่ว่าจะเป็นมีโอหรือว่าสปาร์คนะครับ ถ้ามันเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ mark ของเราเคลื่อนองศาจุดระเบิดผิดเพี้ยนนะครับ mark ก้ม mark เงยนะครับ ขึ้นอยู่กับเขี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกท่านนี่นะครับเขี้ยวเขี้ยวงอๆเขี้ยวน้อยๆนี่แหละครับ พี่น้องนะครับนี่ นะครับอ่าดังนั้นถ้ามันบิดเบี้ยวไม่ได้ศูนย์นะครับ เราก็หาไขควงหรือว่าหาคีมมางัดให้มันตรงนะค่อยๆงัดเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหักมางานเข่าครับเอานะครับสำหรับชุดแคมนะครับที่ว่า รถคันนี้เร่งไม่ขึ้นนะครับ แคมผมได้ทำการถอดน็อตหกเหลี่ยมด้านข้าง แล้วก็เอาน็อตเบอร์สิบสองกระทุ้งดึงออกมาแล้วสำหรับแคมมาตรวจจะมาทำการตรวจเช็คแล้วแคมนะครับเป็นของแท้ตัวติดรถตัวเดิมอยู่เด้อพี่น้องนะครับสำหรับกระเดื่องวาล์วนะครับกระเดื่องวาล์วนั้นก็เรียบดีนะครับ ไม่สึกหรอแต่อย่างใดนะครับทุกท่านนะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะว่าไอ้บูทน่ะไอ้บูทบูทตรงที่สวมกับแคมมันจะมีบูทตัว C ตัวหนึ่งสวมอยู่กับแคมระวังหลุดอ่าระวังหลุดหล่นหายนะครับ ถ้าหลุดหล่นหายปั๊บนี่นะครับเอ่อเวลาเราขันยึดเข้าไป อ่าเขี้ยวที่ฟันเฟืองโซ่ราวลิ้นจะหักทันทีนะครับถ้ามันหลุดหล่นหายไปก็หาปลอกลูกปืนก็แล้วกันนะครับอ่าหกศูนย์ศูนย์สี่บ่เนาะพี่น้องตัดเป็นรูปตัว C ก็ล่องเข้าไปเด้อพี่น้องนะครับใส่ได้อยู่ดอกนะครับเอานะครับทีนี้เราก็มาทำการปรับตั้ง mark นะครับอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าเวลาที่เราทำการปรับตั้ง mark ก็ดูด้วยนะครับ mark มันก้มหรือ mark มันเงยนะครับ mark ขีดตรงกันกับรูปสามเหลี่ยมไหมถ้าตรงกันแล้วเราก็เช็คฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟก็ตรงกันเป๊ะๆครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือ mark ที่เราใช้ในการปรับตั้งวาล์วนะครับในการตั้ง mark เครื่องก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทนั่นเองนะครับทุกท่านก็ถือว่า mark ตรงนะ ส่วน mark มันจะก้ม mark มันจะเงยนะครับขึ้นอยู่กับความความตึงหรือว่าความหย่อนของโซ่ราวลิ้นนะครับทุกท่านนะครับเอานะครับหลังจากที่เราได้ทำการประกอบกลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการเปิดปากกองนะครับเรามองว่ารถคันนี้มีอาการน้ำมันท่วมน้ำมันหนาเปิดปากกองช่วยมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับมีอาการเร่งวอดเร่งไม่ขึ้นนะครับพอเราเอามือไปอังๆไปปิดหน้าคาร์บูเรเตอร์นะครับก็มีอาการอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คงไม่ต้องไปพูดถึงว่าถ้าเราใส่ไส้กรองเข้าไปเนี่ยอ่า ใส่ยางปากคาบูเข้าไปเนี่ยนะครับ อ่าคงไม่ต้องไปพูดถึงนะมันเร่งไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับทุกท่านนะครับนี่แหละปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพื่อนๆคิดว่ารถคันนี้นะครับมันจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วรถคันนี้เพื่อนๆคิดว่า ผมจะไล่ทำการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับในเมื่อ mark ตรงเครื่องเขาก็ทำมานะครับแต่ที่แน่ๆนะครับรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดฟินคอยมัดไฟ นะครับของเทียมนะครับกรองของเทียมไส้ในคาร์บูเรเตอร์ก็เป็นของเทียมนะครับ รวมไปจนถึงนะครับกล่อง E อ่ากล่อง ซี ดี ไอ นะครับบอแมน อี ซี ยู เด้อพี่น้องนะครับกล่อง ซี ดี ไอ เนี่ย ก็ยังเป็นเทียมนะครับบอแมนน้ำเทียมหอดน้ำมันในถังคุณบอกพี่น้อง <laughs> นะครับทีนี้นะครับในเมื่อมันเป็นของเทียมทั้งหมดเนี่ยไอคนที่ทำคนสุดท้ายเนี่ยมันจะปวดหัวมากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปเริ่มต้นที่ตรงไหนนะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าผมผมได้เริ่มทำการตรวจเช็คที่ mark นะครับเป็นอันดับแรกนะครับ ในคาร์บูเรเตอร์ก็ได้ทำการตรวจเช็คไปแล้วบางส่วนนะครับทุกท่านเพราะว่านมหนูเนี่ยที่เป็นของเทียมมันจะมีผลต่อ ปริมาตรการจ่ายน้ำมันนะครับ มันจ่ายไม่ match กันกับอากาศนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เครื่องยนต์ลูกสูบอยู่ขนาดเบอร์ไหนนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆไม่ว่าจะปิดกรองหรือว่าเปิดกรองนะครับรถคันนี้ก็จะมีควันดำนะครับเพื่อนๆเอานะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปพ่นนะครับ <laughs> ไปพ่นไปหาข้าวบูน้ำมูน้ำพวกน้ำลานอื่นมาก่อนนะครับน้ำลานพีลานน้องนะครับ ไปเอากล่อง ซี ดี ไอ นะครับกับคาร์บูเรเตอร์นะครับมาทำการ test ดูนะครับว่าจะจบปัญหาได้ไหมแล้วก็จะจบที่ไหนนะครับเพื่อนๆเอานะครับพบกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้นะครับก็เอาเสียงบูบูบ้ามาฝากช่วงท้ายคลิปนี้แหละนะครับอ่ะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากให้เพื่อนๆเอาใจช่วยด้วยก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ